สองพันห้า ดูหน้าไม้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู สองพันห้า สเต็ปไล่ข้างนะครับ ไล่ข้างของเราจะมี เทอร์โบ เอฟ ห้า แล้วก็มีระบบน้ำมัน แล้วก็หัวฉีด แล้วก็ปั๊ม สี่ เจ เจ ของ เอส ดับเบิลยู ดี นะครับ คันนี้ Euro โฟร์ remap เรียบร้อย เปิดรอบ Big Remap นะครับ แล้วก็มีกล่องพ่วง Alphatec Light จูนมือครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหน ครับผม คราวนี้เรามาดูในรถนะครับ เป็นไล่ข้าง คันนี้เป็นไล่ข้างเครื่อง สองพันห้า Euro โฟร์ พ่วงกับ Alphatec Light จูนมือนะครับ Alphatec Light จูนมือ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะกดประมาณเกียร์สามแล้วกัน เพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์เดิม เดี๋ยวเกียร์ลูกค้าจะแตกเอา เนี่ยเกียร์สามนะครับ ไม่ต้องกลัวรอรอบเครื่อง สองพันห้า ดูหน้าไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ น่ากลัว
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เรา